นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 7 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรงวันนี้เป็นวันโกนนะครับหลีกเลี่ยงการมงคลสีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพู สีบานเย็นสีม่วงอ่อนสีอับโชคของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงิน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จ ของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยบูหินสีชมพูเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือ ยอยักษ์รอเรือรอลิงและวอแหวนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด เช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างโซโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเลขมงคลวันนี้เลข3เลข5และเลข4 Mindset วันนี้ พุทธองค์สอนไว้ว่าสติไม่มาปัญญาไม่มี จงเป็นตะเกียงของตนเองทุกสิ่งในโลก ไม่มีอะไรดีหรือเลวมันอยู่ที่เราคิด ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิต คิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ